ครับ ก็ถึงขั้นตอนของการสร้างหน้าเว็บแล้วเนาะ คือ สอง ตอนที่แล้วเนี่ย เราเรียนในเรื่องของ Google Sites คืออะไรนะฮะ แล้วก็การสร้างหน้าเว็บหรือว่าหน้าเพจนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาสร้างเว็บไซต์กันเลยดีกว่า เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มในส่วนที่เป็น Product นะฮะ คือตอนนี้หน้าหน้าเพจของผมเนี่ยก็มี สาม ส่วนหลักๆ ก็คือหน้าหลัก Product แล้วก็ About ผมจะไปเพิ่มในส่วนที่เป็น Product เดี๋ยวผมเพิ่มสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งคือเป็นเอ่อยาสีฟันแล้วกันนะ ยาสีฟันใช้แล้วฟันขาว อ่า อะไรประมาณนี้ อ่า ผมกดบวกแล้วผมพิมพ์ชื่อเลยนะครับ แนะนำอย่างที่บอกคือชื่อตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่า Lava Fresh ใส่เข้าไป แต่ว่าไอ้เจ้า Lava Fresh เนี่ยจะต้องอยู่ในส่วน Product เพราะนั้นผมลากเข้ามา ไว้ในส่วน Product นะครับ ยังอยู่ผิดที่อยู่ โอเค Lava Fresh เอาละอยู่ในส่วน Product เรียบร้อยละ เมื่อเราคลิกที่นี่เห็นไหม Product แล้วก็ Lava Fresh อยู่ข้างล่างนะครับ ที่ข้างล่างของ Product เอาล่ะผมคลิกที่ Lava Fresh แล้วก็ผมก็จะเริ่มที่จะทำงานบนหน้าเว็บนี้แล้วเนาะ โครงที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือเทมเพลตเนาะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ ให้เราไปที่แท็บด้านขวานะครับ ตรงนี้เห็นคำว่าแทรกนะ คลิกเลย คลิกคำว่าแทรก หลักการการทำงานของ Google Sites เนี่ย ไม่มีอะไรยากเลย ง่ายมาก ให้เราเลือก Layout นะครับ แล้วก็แทรกพวกเนี้ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ย พวกปุ่มข้อความรูปภาพเนี่ย แทรกเข้าไปนะฮะ แทรกเข้าไป เพื่อที่จะเอ่อให้มันเรียงออกมาเป็นเว็บไซต์ได้นะครับ เอาล่ะ เพราะนั้นอันแรกผมแทรก Layout นี้เข้าไปก่อนปึ๊บ อ่าก็เป็นรูปภาพแล้วก็ข้อความนะฮะ ผมก็ไปที่รูปภาพ รูปภาพของผมอยู่ที่สินค้า อ่าเจอแล้ว Lava Fresh ผมไปที่รูปภาพ ผมชอบรูปคนเอารูปคนเข้ามาใส่ก่อนปึ๊บอย่างนี้ อ่าเนี่ยฮะ ถ้าเราทำงานบนคอมพิวเตอร์เนี่ยจะง่ายมากเลย ง่ายมากกว่ามือถือ คือเราจะยืดขยายย่อหดเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย โอเค อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม คิดคำพูดแล้วก็ผมมาพิมพ์คำพูดเพิ่มเนาะ เดี๋ยวอันนี้ทำให้ดูก่อนว่า จะสร้างเว็บไซต์บน Google Sites อ่ะมันทำยังไงนะครับ อันนี้อาจจะต้องมีคำพูดเยอะๆอีกหลายๆคำอะไรเงี้ยนะครับ สมมุติผมเพิ่ม bullet อ่าขออีกสักข้อหนึ่งเอาอะไรดี เอ่อ อืม อ่ะอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ ทีนี้ผมจะใส่รูปภาพ ผมย้อนกลับไปดูผมมีรูปภาพเยอะเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบ ผมก็มาดู layout ว่าผมจะใส่อันไหนได้บ้างหกใบ สมมุติผมเอา layout นี้ อ่าหนึ่งต่อสามนะครับรูปใหญ่มา เอ่อ ใช้วิธีลากเอาดีกว่า รูปใหญ่เป็นโปรโมชั่น เงี้ยวนะครับ ปึ๊บโอเค เสร็จแล้วก็ รูปเล็กเอาเป็นภาพสินค้า โอเคประมาณนี้ ทีนี้รูปใหญ่มันต้องดึงยืดลงมา โอเคประมาณนี้ ในขณะที่รูปเล็กข้างบนตรงนี้ ก็ต้องดึงยืดลงมาด้วย เดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้รูปใหญ่อยากให้อยู่ด้านซ้าย เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ยเราแค่ลากวาง คือง่ายมากอันนี้ดีนะ เลือก Layout แล้วก็ลากวางนะครับ เอาล่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมเลือกเป็นเอาภาพหมุนมั่ง ผมก็แค่กดเข้ามา แล้วผมก็แทรกรูปภาพอย่างน้อยสองรูปตรงนี้ ผมยังเหลือภาพที่เป็น อ่า ซีรีส์นี้ สี่ใบนี้แล้วกันนะ อ้าว ให้เขาหมุน แอดเข้าไป อ้าว แอดไม่ได้แล้ว เลือกภาพ ไม่ ไม่ใช่เลือกภาพอย่างนี้ ต้องอัปโหลดภาพ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเลือก เลือกไฟล์ก็ได้ เหมือนตรงนี้จะลากวางไม่ได้ เอ่อ แอด แล้วก็ไปที่สินค้า Lava Face ภาพนี้ หก ภาพ อืม ไม่เอาคุณหมอ อ่า เอานี้ด้วย อ่า โอเค รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ก็โหลดเสร็จแล้วเนาะ ผมก็กดแทรกเลย นี่ภาพสไลด์โชว์ก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมอาจจะดึงให้ให้มันสมมาตรหน่อยเนาะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ให้อยู่ตรงกลางนะครับ พอเราคลิกคลิกแล้วมันก็จะถ่ายได้สไลด์โชว์นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมอาจจะเพิ่ม YouTube นะ วิดีโอ YouTube เดี๋ยวดูซิว่าผมมีข้อมูลของสินค้านี้เพิ่มไหม เอ่อ Lava Fresh โอเค อ๋อ ผมมีรูปภาพ อันนี้ที่ทำรีวิวนะ นี่วันแรกฟันเหลืองใช่ <laughs> นะฮะ อ่า อ่า เนี่ยขาวขึ้น นะฮะ อืม ไหนวันท้ายๆอยู่ไหน นี่ใช่ไหม ดูวิดีโอสิ อ่าวันที่เจ็ดแล้ว อ่า ขาวขึ้นนะ อือฮึ นะฮะ อะไรประมาณนี้คือ ฟันขาวขึ้นในเจ็ดวันจริงๆนะแล้วก็ เอ่อ ใช้ต่อเนื่องเนาะเนี่ยผมใช้มาจนจะหมดหลอดละไว้เดี๋ยวผมใช้หมดหลอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่า ไอ้ร่องรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะหายไปหมดไหมนะครับ ต้องต้องบอกว่า ฟันก็เหลืองมานานพอสมควรนะเนื่องจากว่าดื่มชาทุกวันนะครับ เอาละถ้าเราจะเพิ่มรูปเมื่อสักครู่ เป็นส่วนที่เรียกว่ารีวิวใช่ไหมเพราะนั้นผมต้องเพิ่มกล่องข้อความเข้าไปก่อน นะฮะรีวิว เอ่อตรงนี้ต้องขอเป็นเอาหัวเรื่องแล้วกันนะรีวิว จากผู้ใช้จริง นะฮะรีวิวจากผู้ใช้จริง เสร็จแล้วเราเพิ่ม อันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ เพิ่มอันนี้ จะเขียนวันที่ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะอ่า โอเคไหม แต่จริงๆอันล่างไม่เอานะอันล่างลบนะเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะเพราะว่า ทำให้ดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้ลบ ปึ๊บโอเค อืม จัดให้อยู่ตรงกลางได้ไหมเนี่ยอ่า โอเคอ่าแล้วผมก็พิมพ์ไปเลยวันที่ หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่หก แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับอ้าวล่ะแล้วผมก็เอารูปเข้ามาใส่เนาะเมื่อกี้รูปผมอยู่ไหนอ่านี่อ๋อผมเรียงรูปอยู่ละศูนย์หนึ่ง นะวันที่หนึ่ง วันที่สอง นะครับ วันที่สาม คือต้องบอกว่าทำอย่างนี้บน Facebook ไม่ไม่ได้นะครับเขาไม่ให้แบบ before after นะ แต่นี้เป็นเว็บไซต์เราเองนะเราก็เต็มที่นะทำได้ วันที่ห้า วันที่หก แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ นะประมาณนี้ อืม แล้วก็ เพิ่ม YouTube ได้อาแต่เดี๋ยวผมค่อยไปทำ YouTube แล้วกันเนาะ เอ๊ะลองดูซิว่า อืม ทำเลยดีไหมอ่ะ อ่างั้นเดี๋ยวผมไปทำ YouTube แล้วผมเอา YouTube มาเพิ่มให้ดูเลยนะครับ จะได้ครบวงจรเลยในคลิปนี้ เอาล่ะ เมื่อกี้ผมก็ไปอัปโหลดไฟล์ที่ YouTube แล้วเนาะ เพราะนั้นผมก็จะเพิ่มวิดีโอนะ ผมก็ลาก YouTube เข้ามานะครับ คลิกปึ๊บ เสร็จแล้วจะขึ้น บล็อกขึ้นมา เราก็เอาลิงก์ของเราเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปปั๊บ นี่เจอแล้ว เสร็จแล้วก็กด เลือกเลย ได้ละ นี่คือวิดีโอของเรา นะครับ เรียบร้อยละ เห็นไหมฮะอ่าตรงนี้ขอให้อยู่ตรงกลางแล้วกันนะ จัดหน่อย โอเคไหมอืม เอ่อ เพิ่มสีด้วย เน้น ชึบ อ่า โอเค ดีงาม นะเราว่า fresh อันนี้ขอเน้นหน่อย เน้น โอเค นะครับ ประมาณนี้แหละ เนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างหน้าเว็บไซต์ง่ายๆเนาะ ด้วยเอ่อ Google Sites นะครับ แล้วก็เครื่องมือข้างขวาเนี่ยจริงๆ เครื่องมือมีเยอะแยะมากมายเนาะ ให้เลือกตามที่เราถนัดเลย ก็หลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Layout นะครับ ใช้ Layout เพิ่มรูปภาพ เพิ่มข้อความ เพิ่มรูปภาพตาม Layout นะครับ อ่า ใส่รีวิวอะไรก็ใส่ไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เพิ่มวิดีโอได้นะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จบตอนนี้ก่อนนะ ไปแล้ว